โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ตั้งอยู่ที่ หมู่ 9 บ้านนาคำน้อย ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองกรุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมีนายทักษิณเชื้อสูง ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนจินดาสินธวานนท์เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนในปีการศึกษา 2563 จำนวน 274 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 22 คน ผลการดำเนินงานของโรงเรียนตามเกณฑ์การประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว จำนวน 4 ด้าน ซึ่งจะขอนำเสนอให้ท่านได้ทราบดังต่อไปนี้ ด้านที่ 1 ด้านโรงเรียน โรงเรียนจินดาสินธวานนท์จัดบรรยากาศสภาพแวดล้อม สะอาด ร่มรื่น สวยงาม น่าอยู่ มีป้ายแสดงคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนอย่างชัดเจน ห้องเรียนสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีมาตรการรักษาความปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการปลูกฝังคุณธรรมของโรงเรียน โรงเรียนมีแผนพัฒนาคุณธรรมที่เป็นระบบต่อเนื่อง มีแผนปฏิบัติการประจำปีโครงการและกิจกรรมด้านคุณธรรม มีการจัดค่ายยุวชนคนคุณธรรม และจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน มีการประเมินและสรุปผล รายงานผลการพัฒนาโครงการกิจกรรมด้านคุณธรรม นำผลประเมินมาวิเคราะห์และพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ดำเนินการค้นหาปัญหาและสาเหตุ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก และคุณธรรมในการแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ ผู้บริหาร ครู บุคลากร และนักเรียน ปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ตามกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมของสพฐ อันประกอบไปด้วยคุณธรรม 3 ประการ คือ ความมีวินัย ความมีจิตสาธารณะ ความพอเพียง โดยได้มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ข้อมูล ข่าวสาร ด้านคุณธรรม ผ่านช่องทางต่างๆอย่างต่อเนื่อง มีการสร้างเครือข่ายทั้งภายในโรงเรียนและระหว่างโรงเรียน รวมถึงสร้างเครือข่ายกับองค์กรทางศาสนาในชุมชน โรงเรียนได้ผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ ได้รับการยอมรับจากชุมชน พร้อมทั้งได้รับรางวัลคุณธรรมทั้งภายในและภายนอก ด้านที่ 2 ด้านผู้บริหาร นายทักษิณเชื้อสูง ผู้อำนวยการโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดคุณธรรมของสพฐ.โดยได้ขับเคลื่อนการบริหารงาน กำกับติดตาม โครงการ และการประเมินผลการดำเนินงานโครงการของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยใช้รูปแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม นวัตกรรมจิตตศึกษา PBL และ PLC มีกระบวนการนิเทศ กำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมีการประเมินผลการปฏิบัติงาน และนำผลในการประเมินไปใช้ในการพัฒนาคุณธรรม เป็นไปตามคู่มือแนวปฏิบัติของโรงเรียนคุณธรรมของสพฐ.ได้รับความพึงพอใจจากผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งบุคลากร ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน ครองงาน ได้รับการยอมรับเชิดชูเกียรติอย่างสม่ำเสมอ ด้านที่ 3 ด้านครู ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ทุกคน มีความรู้ ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ และกรอบแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.โดยการออกแบบการเรียนรู้ พร้อมทั้งจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นปลูกฝังคุณธรรม มีแผนการจัดการเรียนรู้ จัดหาสื่อการเรียนการสอน โดยผ่านการทำโครงงานคุณธรรมทุกห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างคุณธรรมอัตลักษณ์ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน มีการใช้สื่อนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ วัดและประเมินผล และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนานักเรียน มีการสร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ระหว่างครูภายในโรงเรียนกับครูโรงเรียนอื่นๆ รวมทั้งกับหน่วยงานภายนอก พร้อมทั้งเผยแพร่ผลงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ครูมีความประพฤติปฏิบัติตนตามอัตลักษณ์ ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี จนได้รับการยอมรับ หรือยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านที่ 4 ด้านนักเรียน นักเรียนโรงเรียนจินดาสินธวานนท์ทุกคนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับคุณธรรมอัตลักษณ์ เข้าใจแนวคิดของโรงเรียนคุณธรรมสพฐ.สามารถนำเสนอและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สรุปองค์ความรู้ โครงงานคุณธรรมที่นักเรียนได้เข้าร่วม อันเป็นแบบอย่างให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ พร้อมทั้งมีการเผยแพร่โครงงานคุณธรรม สู่สาธารณชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่น เอกสารแผ่นพับ สื่อสังคมออนไลน์ แผนผังความคิด เป็นต้น นักเรียนประพฤติปฏิบัติตามคุณธรรมอัตลักษณ์ จนได้รับการยอมรับจากชุมชน เป็นผู้มีอุดมการณ์ด้านคุณธรรม ความมีวินัย ความมีจิตสาธารณะ และความพอเพียง เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี สามารถนำเสนอผลงานในการจัดกิจกรรมตามคุณธรรมอัตลักษณ์ ในการจัดตั้งกลุ่มชุมนุม ชมรม ตามความสนใจ ปฏิบัติกิจกรรมขยายผล และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านคุณธรรมภายในโรงเรียน ระหว่างโรงเรียน และชุมชน และนักเรียนมีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ตามคุณธรรมอัตลักษณ์ และสามารถนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนจินดาสินธวานนท์ มีความมุ่งมั่น มุ่งหวังที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่ความเจริญก้าวหน้า เพื่อให้เป็นโรงเรียนที่สมบูรณ์พร้อม เป็นแหล่งพัฒนาคุณธรรม นำความรู้ เสริมสร้างนักเรียน บุคลากร และชุมชน ให้เป็นบุคคลที่ดี นำไปสู่สังคมที่ดีที่ประเทศชาติต้องการ สวัสดีค่ะ